สำหรับแนวทางของลาวสตาร์วีไอพี แล้วก็กาชาดนะครับ เมื่อวานลาวสตาร์วีไอพี ไม่มี 26 นะครับ มาเด่น 2 4 3 3 2 6 นะครับ เอาแค่เด่น 2 นะครับ เจาะเกิน 27 29 <laughs> กาชาดนี่ กาชาด 08 16 65 มีแต่ 64 มาเอาเข้าไปเมื่อวาน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ แนวทางเป็นยังไงบ้าง วันนี้ลาวสตาร์วีไอพี นะครับ จะเด่นที่ตัวไหน ลาวสตาร์วีไอพี นะครับ เด่นที่ 34 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 38 30 31 นะครับ 48 40 41 นะก็ได้ตามนี้นะครับ 48 38 30 31 48 40 41 36 46 ก็เน้นที่ 48 38 นะครับ 48 38 40 41 3 ตัวนะผมเลือกเจาะไปที่ 148 นะครับ อ่ะทีนี้มาดู ถ้าให้เด่นผมเลือกเด่น4แล้วกันเนาะ ลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุลักทุเลมา2งวด3งวด3วันติด วันนี้นะครับ เด่นที่ 4 5 นะน่าจะกลับมาเข้าลูกเข้ารอยนะครับ ตัวเจาะนะ 4 6 4 7 4 8 ครับ 5 6 5 7 5 8 ครับ3ตัวนะ 8 6 4 8 4 6ก็จะเด่นที่ 4 6 4 8 นะครับ 4 6 4 8 5 8 ครับ นี่ตัวที่ผมชอบนะ คิดว่าน่าจะมา3ตัว8 6 4 โอเคสำหรับ2แนวทางนี้นะครับสตาร์วีกับกาชาด กาชาดรู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนสูตรเด่นนะวันนี้เพราะว่าสูตรเด่นสูตรเก่าเขา หลุดนะครับเขารู้ทันก็เลยหลุด สตาร์วีไอพียังเป็นสูตรเดิมที่ตัวเด่นมานะหลังจากที่งวดก่อนก็2วันก่อนก็เจาะเข้ามีแค่เมื่อวานนะครับที่ เจาะไม่เข้ามาแค่เด่นนะครับ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับวันนี้น่าจะมานะครับตัวเจาะนะมองดูแล้วโอเคนะครับสำหรับใครที่ตามมิดไนท์นะครับรอบดึกก็ของหวานคอยหวานเจี๊ยบนะครับผมโชคดีครับ